ดับเครื่องชน อีกไม่เกิน หก เดือนคอหวยใต้ดิน ยี่สิบห้า ล้าน คนจะได้ลุ้นหวยบนดิน สาม ตัวที่สำนักงานสลากกินแบ่ง จะเริ่มเปิดขายนำร่อง เพื่อทดลองตลาดผ่านแอปเป๋าตังไม่เกินงวดและ หนึ่ง ล้านใบ กำหนดราคาเบาๆ ยี่สิบ บาท ถึง ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง ใบ หนึ่ง ใบเลือกเลขเด็ดได้ สาม เบอร์ แต่จะได้ลุ้นถึง สี่ รางวัลพร้อมกัน หนึ่ง ลุ้นถูกรางวัล สาม ตัวตรง สอง ลุ้นถูกรางวัล สาม ตัวโต๊ด สาม ลุ้นถูกรางวัล สอง ตัวตรง และ สี่ ลุ้นรางวัลพิเศษ หรือรางวัลแจ็คพอตกลับไปเน็ตๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดซื้อหวยบนดิน หวยบนดิน สาม ตัวจะออกรางวัล พร้อมกับลอตเตอรี่ปกติคือทุกๆวันที่ หนึ่ง และวันที่ สิบหก ของแต่ละเดือน เพราะหวยบนดินคือหวยใต้ดินที่เอาขึ้นมาบนดินนั่นเอง แม่ลูกจันชี้ว่ากติกาสำคัญคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดซื้อหวยบนดินแต่ละงวดจะหักมาจ่ายเป็นเงินรางวัล อีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ประเคนส่งเป็นรายได้แผ่นดิน และที่เหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าใช้จ่ายดำเนินการ วงเงินรางวัลจะผันแปรตามยอดซื้อแต่ละงวด ซึ่งไม่เท่ากัน เช่นถ้างวดนี้มียอดซื้อหวยบนดิน สองพัน ล้านบาท หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ถ้างวดต่อไปที่ยอดซื้อเพิ่มเป็น สามพัน ล้านบาท ก็จะแบ่งเป็นเงินรางวัล หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท พูดง่ายๆงวดไหนคนถูกน้อยก็ได้เงินส่วนแบ่งเยอะ งวดไหนคนถูกเยอะก็ได้เงินส่วนแบ่งน้อยตามน้ำขึ้นน้ำลง แม่ลูกจันสรุปว่านี่จะเป็นการกลับชาติมาเกิดใหม่ของหวยบนดินยุครัฐบาลทักษิณที่ถูกยกเลิกไป จะทำให้ธุรกิจหวยใต้ดินและเจ้ามือหวยใต้ดินต้องเจ๊งกันระนาว จุดแข็งหวยบนดินของรัฐบาลคือไม่มีเลขอั้น ลูกค้าสามารถเลือกซื้อเบอร์ตามที่ต้องการได้ตามสบาย และเป็นหวยถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมเงินรางวัลหวยบนดินจ่ายมากกว่าหวยใต้ดินกระดูกคนละเบอร์ แม่ลูกจันย้ำว่าธุรกิจหวยใต้ดินมีวงเงินหมุนเวียนกว่า ห้าแสนล้านบาทต่อปี แต่ไม่จ่ายภาษีให้รัฐแม้แต่บาทเดียว เงินกำไรหวยใต้ดินปีละแสนกว่าล้านบาท หักเก่าเจี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหลเข้ากระเป๋าเจ้ามือ แม่ลูกจันจึงเห็นด้วยที่สำนักงานสลากกินแบ่งประกาศจะฟื้นหวยบนดินเพื่อปราบหวยใต้ดินให้สูญพันธุ์ แน่นอนการคืนชีพหวยบนดินจะทำให้รัฐบาลเศรษฐาถูกโจมตีว่าส่งเสริมให้คนไทยเป็นทาสการพนัน ซึ่งมันก็จริง แต่ถึงไม่มีหวยบนดินคนไทยครึ่งประเทศก็แทงหวยใต้ดินกันสุดลิ่มทิ่มประตู ยิ่งถ้าไม่มีหวยบนดินคนไทยก็จะพากันแห่ไปเล่นหวยเวียดนามหวยลาว และหวยมาเลเซียกันตะพึดตะพือ ข้อสำคัญการกลับชาติมาเกิดของหวยบนดิน จะทำให้สำนักงานสลากกินแบ่งส่งรายได้เข้าคลังได้อีกเป็นกอบเป็นกำ จากที่เคยส่งรายได้ปีละ หกหมื่น ล้านบาท จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนล้านบาทต่อปี บรรเทาปัญหาหนี้ท่วมหัวไปได้เยอะนะโยม